Get รีแบรนด์เป็น Gojek ก็สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับผมหนึ่งนะครับ หลังจากที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้นะครับ เมื่อกี้นะครับว่า Get รีแบรนด์เป็น Gojek นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาทำความรู้จักกับ Gojek กันนะครับแบบสั้นๆนะครับว่า Gojek คืออะไรและ Gojek เนี่ยน่ากลัวแค่ไหน Gojek เข้ามามีบทบาทยังไงนะครับก็ก่อนรับชมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กดปุ่มติดตามให้ช่องของผมด้วยนะครับ 40,000 subscribe นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมมีกระเป๋าของ Grab มาแจกนะครับผมยังไม่ได้แจกเลยอะรอครบ 40,000 แล้วกันนะ เดี๋ยวผมแจกให้นะครับ 40,000 subscribe นะครับ เข้าไปที่กลุ่มข้างล่างนะครับ หรือพิมพ์ใน Facebook ก็ได้นะครับ ว่าชมรมคนขับฟู้ดนะครับ เป็นกลุ่มของผมนั่นเองนะครับ ก็ครบ 40,000 subscribe เมื่อไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะเอากิจกรรมอะไรมา แจกเนี่ยเจ้ากระเป๋า Grab ใบเล็กนะครับ พร้อมโครงให้เพื่อนๆนะครับ1ใบนะครับ ถือว่าเป็นรางวัลเล็กๆ น้อยๆ แล้วกันนะครับ ตั้งแต่ทำช่องมา ส่วนใหญ่ผมก็จะแจกในกลุ่มอยู่แล้วนะครับ ทุกเดือนนะครับ มีอะไรเล็กๆ น้อยๆ มาแจกตลอดเวลานะครับ ในกลุ่มก็อย่าลืมเข้าไปกดเข้าร่วมกลุ่มนะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับปะเราไปทำความรู้จักเจ้า Gojek กันเลยดีกว่านะครับเพื่อนๆว่าคืออะไร Gojek นะครับเป็นภาษาบาฮาลานะครับเป็นการรวมคำระหว่าง Go กับ Ojek นะครับแปลว่ารถมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะครับก่อตั้งในปี 2010 นะครับสำหรับแอป Gojek นะครับเริ่มต้นด้วยมีพนักงาน 20 คนนะครับโดยเริ่มจากการที่เป็น call center มาก่อนนะครับนั่นก็คือเราโทรไปใช่ไหมแล้วก็จะมี call center เนี่ยคอยหารถให้ประมาณนั้นนะครับ5 ปีถัดมานะครับในปี 2015 นะครับเขาคิดว่าเอ้ย ทำแบบนี้มัน work เว้ยเขาก็เลยนะครับทำแอปพลิเคชันหนึ่งขึ้นมานะครับนั่นก็คือแอป Gojek นะครับซึ่งไม่เปลี่ยนชื่อไปจากเดิมเลยนะครับทุกคน แต่หลังจากตั้ง Gojek นะครับไม่ใช่มีแค่ Gojek อย่างเดียวไงไม่ใช่มีแค่วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างหรือมอเตอร์ไซค์รับจ้างอย่างเดียว มีทั้ง GoSend GoMart นะครับ GoSend ก็คือส่งของ GoMart ก็เหมือนไปซื้อของให้นะครับมันทำให้แอปเจ้า Gojek เนี่ยครอบคลุมความต้องการของลูกค้าแทบจะทุกอย่างเลยนะครับในประเทศอินโดนีเซียนะครับ Gojek เนี่ยก่อตั้งในประเทศอินโดนีเซียนะครับทุกคนไม่นานนะครับหลังจากเปิดตัวเจ้า Gojek ไปนะครับ Gojek นะครับก็เป็นสตาร์ทอัพนะครับที่เข้าไปสู่ระดับยูนิคอร์นนะครับนั่นก็คือนะครับบริษัทนะครับที่มีมูลค่าเนี่ยแตะ 1,000 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับโอ้โหไปคูณเอาเองแล้วกันนะครับ 1,000 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับถือว่าเยอะมากเลยนะสำหรับแอปเจ้า Gojek เนี่ยแต่แค่ระดับยูนิคอร์นมันไม่พอไงสำหรับเจ้า Gojek นะครับ Gojek นะครับกลายเป็นสตาร์ทอัพระดับเดคาคอนนะครับไม่รู้ผมอ่านถูกหรือเปล่านะครับนั่นก็คือนะครับสตาร์ทอัพนะครับที่มีมูลค่านะครับแตะ 10,000 ล้านเหรียญสหรัฐโอ้โหเยอะกว่าเดิม 10 เท่านะครับแต่ 10 เท่าของ 1,000 ล้านเนี่ยก็คือ 10,000 ใช้เงินยังไงให้หมดนะ10,000 ล้านเหรียญนะบริษัท ซึ่งถ้าเอาไปเทียบนะครับนั่นก็คือเอาไปเทียบกับพวกบริษัท TikTok SpaceX หรืออะไรพวกนี้นะครับที่เป็นบริษัทสตาร์ทอัพเริ่มต้นอ่ะ ก็ถือว่า ยักษ์ใหญ่เหมือนกันนะครับแต่ผมก็เพิ่งได้ยินชื่อเจ้า Gojek นะแต่หลังจากนั้นไม่พอนะครับไม่ใช่แค่ส่งของสั่งซื้ออาหารหรือว่าอะไรนะ Gojek นะครับก็เปิดบริการนะครับมากกว่านั้นนะครับซึ่งเรียกได้ระดับว่าซูเปอร์แอปเลยนะครับเปิดบริการใหม่มากกว่า 20 บริการนะครับไม่ว่าจะเป็นส่งอาหารช้อปปิ้งซื้อบัตรคอนเสิร์ตก็มีนะครับหรือแม้แต่ ล้างรถก็น่าจะคนขับมอเตอร์ไซค์แล้วไปล้างรถให้ที่บ้านหรือเปล่าอะไรแบบนี้ ซึ่งแบบแทบจะครอบคลุมทุกอย่างของในชีวิตประจำวันเลยนะครับผมไม่รู้นะครับว่ามันมีบริการแบบเราอยากได้นู่นได้นี่แล้วก็ให้เขาซื้อมาให้หรือเปล่านะครับน่าจะมีนะครับสำหรับเจ้า Gojek นะครับไม่งั้นบริษัทเขาไม่มีมูลค่าถึง 10,000 ล้านเหรียญหรอกขึ้นชื่อว่าซูเปอร์แอปแล้วนะครับสำหรับเจ้า Gojek นะครับเรามาดูคนใช้บริการของเขาเลยดีกว่านะครับคนใช้บริการของเขานะครับอยู่ที่ 170 ล้านคนนะครับซึ่งในภูมิภาคอาเซียนนะภูมิภาคอาเซียนนะครับแล้วมีมอเตอร์ไซค์นะมากกว่า 2 ล้านคันนะครับที่ร่วมลงทะเบียนกับเขานะครับและมีร้านค้านะครับเข้าร่วมมากกว่า 500,000 ล้านนะครับร้านค้านะครับไม่ใช่ 500,000 ล้านอย่างนั้นนะ500,000 ล้านค้านะครับตัวเลขนี้มันสำคัญยังไงนะครับสำคัญเพราะว่า 10 ประเทศในอาเซียนนะครับมีอยู่ประมาณ 670 ล้านคนนะครับแต่ว่า Gojek นะครับกวาดไป 170 กว่าล้านคนแล้วนะครับอาเซียนก็คือรวมประเทศไทยด้วยนะตัวเลขนี้มันสำคัญยังไงนะครับสำคัญเพราะว่า 10 ประเทศในอาเซียนนะครับมีคนอยู่ประมาณ 670 ล้านคนนะครับแต่ Gojek เนี่ยฟาดไป 170 ล้านคนแล้วนะครับแล้วกำลังจะเข้ามาที่ไทยเนี่ยซึ่งคนไทยนะครับคุ้นเคยกับแอปพลิเคชันพวกนี้อยู่แทบทุกวันอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นค่ายเขียวค่ายชมพูค่ายเหลืองค่ายเหลืองเขียวอ่อนสารพัดค่ายนะครับคือคนไทยเนี่ยคุ้นเคยกับการใช้แอป Delivery พวกนี้อยู่แล้วย้อนกลับไปที่ปี 2018 นะครับบริษัท Get นะครับได้ก่อตั้งที่ประเทศไทยนะครับแต่มีนายทุนใหญ่เนี่ยเป็นบริษัท Gojek นะครับแล้ว Get นะครับก็สามารถทำการตลาดในประเทศไทยนะครับโดยมีออเดอร์มากกว่า 20 ล้านออเดอร์นะครับแต่ว่า Get เนี่ยเปิดแค่ในกรุงเทพไงซึ่งยังไม่ได้ทำการตลาดแบบ เอาง่ายๆนะครับ Get เนี่ยผมว่ายังแทบจะไม่ได้แข่งขันกับค่ายอื่นมากสักเท่าไหร่นะครับแต่ก็เข้ามาแย่งลูกค้าไปได้พอสมควรนะครับเพราะว่า Get เนี่ยค่าส่งค่อนข้างถูกนะสรุปนะครับการเข้ามาของ Gojek เนี่ยมันสำคัญยังไงนะครับ Gojek นะครับเป็นบริษัทนะครับที่มีทุนค่อนข้างหนานะครับเอาเป็นว่านะครับเงินเยอะคืออยากจะลองทำอะไรก็ได้นะครับในประเทศไทยรีแบรนด์สักทีนะสมมุติว่าอยากจะ แจกโปรฟรีปุ๊บเงินเยอะค่อยมาเก็บทุนที่หลังก็ได้นะครับอะไรแบบนี้นะคือเงินเยอะคือมันได้เปรียบอะนอกจากเงินเยอะแล้วนะครับซึ่งในถ้าเกิดใครอยู่ต่างประเทศหรือว่าแบบอยู่ในประเทศอาเซียนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือ Gojek เนี่ยมันเป็นที่รู้จักค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ มันไม่ใช่แน่แค่ในระดับประเทศที่เราจะรู้จักแต่ค่ายเขียว หรือว่ารู้จักแต่ค่ายส้มอะไรแบบนี้นะครับนี่มันคือมันระดับแทบจะเป็นระดับอาเซียนอะเกือบระดับโลกแล้วด้วยซ้ำนะครับและคนได้ประโยชน์คือใครนะครับคนได้ประโยชน์นะครับก็คือลูกค้านั่นแหละลูกค้าอาจจะได้ค่าส่งฟรี อาจโปรโมชั่นอาจจะเยอะนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับเงินหนาจะทำอะไรก็ได้นะค่ายนี้สรุปอีกทีนะครับก็ไม่รู้นะครับว่า Gojek เนี่ยเราจะได้ประโยชน์อะไรจากเขานะครับในฐานะที่เราเป็นไรเดอร์นะครับเราไม่รู้ราคานะครับการรีแบรนด์ของ Get เนี่ยเป็น Gojek เนี่ยค่าขนส่งหรือว่าค่ารอบหรือว่าค่าอะไรจะเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะครับแต่คนที่ได้ประโยชน์สูงสุดนะครับก็คงจะเป็นลูกค้านะครับคงจะเป็นนั่นแหละผู้บริโภคนะครับหรือถ้าเกิดเราเป็นคนใช้แอปเราก็อาจจะเป็นผู้ได้ประโยชน์สูงสุดนะครับแต่ในมุมมองของไรเดอร์เนี่ยไม่รู้นะครับว่าจะมีอะไรมารองรับไรเดอร์สักแค่ไหนนะครับแต่อย่าลืมนะครับเงินเขาเยอะอาจจะรอลุ้นนะครับมีอะไร เซอร์ไพรส์ก็ได้นะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมหาข้อมูลคร่าวๆมาให้เพื่อนๆฟังนะครับ สรุปกันแบบง่ายๆ สั้น ๆนะครับ โดยที่แบบไม่ต้องไปอ่านเยอะหรือว่าไม่ต้องไปดูอะไรเยอะนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับสำหรับวันนี้ผมหนึ่งนะครับ ลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนนะครับ อย่าลืมเข้ากลุ่มนะ มีกระเป๋า Grab แจกนะครับ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่ม Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ กลุ่มอยู่ด้านล่างนะครับ หรือพิมพ์ไปที่ Facebook ก็ได้นะครับ ชมรมคนขับฟู้ดวันนี้ผมหนึ่งลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ